พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ้ายที่เห็นแล้วค่ะ ขอบคุณพี่บีนะคะ ที่สารขนาดนี้อ้ายตายแล้ว เป็นรูปที่มีทุกวัน อ้ายดูอ้อมกอดสิคะทุกคน โอ้ยกอดแน่นๆนั่นหน่อยนะน้องนะ คือก่อนหน้านี้ใช่ไหมพี่เพิร์นก็คือลงรูปหันหลังใช่ไหมคะที่แบบว่าอยากเห็นด้านหน้ามากเลยจริงๆ ตอนนี้เราได้เห็นด้านหน้าแล้วนะคะกอดนี้ซึ่งอบอุ่นนะคะก็คือเอวบางร่างเล็กนะคะ น้องพีพีนะคะ ได้กอดมิดเลยนะคะพี่กิ้นได้กอดมิดเลย มันเขินอยู่นะแก มันแบบค่อนข้างแนบซิดนะคะ มันไม่ได้ มันไม่ไหวนะคะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีความสุขที่สุดเลยนะคะวันนี้อ้าย ขอบคุณค่ะ รักพี่วีมากเลยนะคะ ขอบคุณพี่วีนิชามากเลยที่สานฝันให้กับทางนี้ได้มีความสุขนะคะ happy happy มากเลยค่ะ ดี มีความสุข จะร้องไห้ เออ ดีอ่ะ กอดไปนานๆนะคะพี่กิ๊ด พีเอลบางล่างเล็กกันเนาะทุกคน มีความสุขค่ะ